สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย The Moon 8 ดาบ 3 ดาบ King of Cups Temperance The Hermit Page of Pentacles 8 เหรียญ Calling in your soulmate Stay optimistic about your love life Attraction ไพ่หมายเลข 59 สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงเดือนตุลาคมนะคะมีไพ่ The Hermit ขึ้นมาไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาคุ้มครองนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทวยเทพเทวดานะคะทำให้ตัวเรานั้นแคล้วคลาดจากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงถ้าใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บที่เรื้อรังมานานนะคะเพื่อนๆก็จะได้พบแพทย์ที่ดีนะคะจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีในร่างกายทุเลาเบาบางลงนะคะแล้วเราก็จะกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะไพ่ The Hermit เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยอยากให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเราเองให้มากๆนะคะไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นตัวแทนนะคะของสติปัญญาแสงสว่างที่ส่องท่ามกลางความมืดนะคะในช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งการวัดใจนะคะว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยจะมีความหนักแน่นนะคะมากพอหรือเปล่าไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่8ดาบเนี่ยนะคะบางคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้ปัญหาในเรื่องนั้นนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะการเงินภาระหนี้สินบางคนกำลังมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ลักษณะของไพ่ The Moon นะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงความวิตกกังวลนะคะในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะบางครั้งเราคิดวนไปวนมาแต่ก็หาทางออกให้กับเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้นะคะ 80% ของอุปสรรคนะคะจะเกิดจากความคิดถ้าเราสามารถควบคุมความคิดของเราได้ นะคะถ้าเราตั้งสติของเราให้มั่นนะคะมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะแม่มดน้อยมั่นใจว่าเราจะเกิดแสงสว่างทางปัญญาปัญหาหนักๆที่เราคิดว่าเราหาทางออกไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆจะหาวิธีจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะคะอดทนสักนิดหนึ่งนะอุปสรรคของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะดูอยู่ประมาณนะคะต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคมแต่ประมาณในช่วงนะคะปลายปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปแม่มดน้อยมองว่าเรื่องราวหนักๆอุปสรรคหนักๆก็จะเริ่มคลี่คลายลงแต่ข้อสังเกตของลักษณะไพ่8ดาบเนี่ย ให้ระมัดระวังนะคะปัญหาจากบุคคลรอบข้างที่นำมาให้เป็นปัญหาที่เราไม่ได้ก่อแต่เราอาจจะไปโดนร่างแหนะคะหรือว่าเราจำเป็นจะต้องไปช่วยเหลือใครบางคนแก้ไขปัญหานะคะที่เราไม่ได้ก่อขึ้นถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำนะคะระมัดระวังในเรื่องของศัตรูลับนะคะใครที่คอยกลั่นแกล้งเราคอยขโมยผลงานคอยนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแต่ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยนิ่งพอใจเย็นพอท้ายที่สุดแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็สามารถนะคะเอาชนะนะคะคนที่เป็นศัตรูลับของเราไปได้นะคะท้ายที่สุดแล้วศัตรูก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนั่นแหละ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะถ้าสามารถควบคุมความคิดของเรานะคะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยถ้าเราจัดการความคิดนะคะอารมณ์ความรู้สึกของเราได้แม่มดน้อยมองว่าปัญหาหนักๆนั้นนะคะจริงๆแล้วไม่ได้หนักหนาอะไรเกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้หรอกนะคะสามดาบเนี่ยนะคะมักจะขึ้นบ่อยๆตามดวงชะตาของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะอย่าพยายามใจร้อนนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นแต่บางครั้งคำพูดของเราที่พูดออกไปนั้นน่ะมันอาจจะไปกระทบกระทั่งสร้างความบาดหมางนะคะก่อให้เกิดเป็นปัญหาทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างคนในครอบครัวและก็เพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะหลายๆคนอาจจะกำลังมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานนะไพ่ The Temperance ขึ้นมานะบางคนอาจจะตัดสินใจ ออกจากงานกระทันหันนะคะถ้าถามว่าในเรื่องของการงานนะไปสมัครงานเอาไว้จะมีโอกาสหรือเปล่าต้องรอประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมไปต้นไปนะคะเพื่อนๆจะมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามานะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของ หน่วยงานวิชาการนะคะหน่วยงานเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของทางราชการนะคะมีความโดดเด่นมากรวมถึงงานที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์งานจินตนาการงานครีเอทีฟนะคะงานขีดเขียนทั้งหลายงานศิลปะทั้งหลายยวดยานพาหนะการเดินทางนำเข้าส่งออกนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของออนไลน์ทั้งหมดมีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะและสองไพ่8 เหรียญเนี่ยหมายถึงคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถหยิบนะคะจับงานได้มากกว่า1งานหารายได้ได้จากหลายทางการเงินนะคะมีโอกาสทางด้านของการเงินนะคะแล้วก็โอกาสทางด้านของการสร้างรายได้นะคะเข้ามาแต่ลักษณะของไพ่8เหรียญเนี่ยนะคะถ้าใครที่เป็นคนที่เล่นหุ้นออนไลน์เทรดหุ้นออนไลน์จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ถือว่าถูกโฉลกนะแต่เมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่8ดาบเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อผิดพลาดนะคะเงินในอากาศเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะก็ควรจะใช้ความรอบคอบในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษถ้าในเดือนนี้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารสามารถหลีกเลี่ยงในเรื่องของการออกหน้าแทนคนอื่นไปค้ำประกันให้กับใครได้นะคะถ้าสามารถเลี่ยงได้จะเป็นการดีแต่ถ้าไม่สามารถเลี่ยงได้นะคะควรจะใช้ความรอบคอบในเรื่องนี้ให้มากเป็นพิเศษ8ดาบกับไพ่เดอะมูนนะคะระมัดระวังการสูญเสียเงินเสียทองโดยไม่ใช่เหตุการถูกหลอกลวงนะคะ ลักษณะของไพ่8ดาบนะคะรวมถึงในเรื่องของนะคะงานเอกสารระมัดระวังข้อผิดพลาดนะคะก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปนะคะอ่านรายละเอียดให้รอบคอบเสียก่อนรวมถึงในเรื่องของคดีความทางกฎหมายการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะในเรื่องนี้ก็ควรจะระมัดระวังด้วย โชคลาภทางด้านเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในเดือนนี้มีโชคลาภเข้ามานะคะไพ่ The Hermit เนี่ยแล้วก็ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ที่บ้านนะคะเจ้าที่ที่ทำงานท่านจะให้โชคลาภนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารอาจจะนะคะเข้ามาทางด้านเรื่องของความฝันก็ได้นะคะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับหมายเลขยวดยานพาหนะของเราดูก็ได้แต่ถ้านะคะได้โชคได้ลาภทางการเงินแล้วก็อย่าลืมแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานรวมถึงเทวดาคุ้มครองของเราด้วยนะคะการเรียนการศึกษามีความสำเร็จที่ดีถ้าใครที่กำลังวางแผนที่จะศึกษาต่อในคอร์สเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองหรือว่านะคะ ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะปริญญาโทนะคะหรือว่าจะเดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศก็มีโอกาสแล้วก็จังหวะที่ดีแต่อาจจะมีในเรื่องของความล่าช้าทางด้านของงานเอกสารอยู่บ้างนะคะการเรียนการศึกษาเมื่อกี้แม่มดน้อยบอกไปแล้วการเดินทางนะคะมีไพ่ The Temperance ขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีเหตุที่จะต้องเดินทางบ่อยครั้งบางคนมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานบ้านช่องนะคะที่อยู่อาศัย ในเรื่องของสุขภาพนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของความเครียดไมเกรนความเครียดสะสมโรคซึมเศร้านะคะไพ่หมายเลข3ดาบเนี่ยรวมถึงในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของปอดหลอดลมระบบหัวใจนะคะความดันโลหิตด้วยการใช้ยวดยานพาหนะการเดินทางนั้นนะคะควรจะใช้ยวดยานพาหนะอย่างระมัดระวังนะคะจริงๆแล้วน่ะ นะคะมีลักษณะไพ่8ดาบขึ้นมานะแม่มดน้อยมองว่าตัวเราไม่ได้ประมาทหรอกแต่อาจจะเป็นคนข้างหลังนะคะที่เขา ไม่ระมัดระวังก็ได้ไพ่8ดาบเนี่ยหมายถึงเคราะห์ที่เกิดจากบุคคลภายนอก แต่แม่มดน้อยมองว่านะคะจะไม่เป็นเรื่องอะไรที่หนักหนามากมายหรอกนะคะท้ายที่สุดแล้วผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็จะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงเนื่องจากมีไพ่คุ้มครองดวงชะตาขึ้นมา ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะการต่อเติมบุญนั้น นะคะที่แม่มดน้อยอยากจะแนะนำในช่วงเดือนนี้ก็คือนะคะทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์นะคะอาจจะใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะหรือว่าจะบริจาคปัจจัยนะคะให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธนะคะหรือว่าชำระหนี้สงฆ์ก็ได้ทำบุญที่เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของวัดก็ได้หรือว่าโรงพยาบาลนะคะบริจาคโลหิตสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลก็ได้แต่ถ้านะคะเพื่อนๆไม่มีเวลาจริงๆการสร้างบุญสร้างกุศลโดยง่ายก็คือการเจริญภาวนานี่แหละแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาคุ้มครองเจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานสัมมาอาชีพสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะคนในครอบครัวรวมถึงตัวของเราเองด้วยนะคะบุญกุศลตรงนี้จะหนุนนำค้ำชูดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยให้แคล้วคลาดนะคะ จากพยันอันตรายใดๆทั้งปวงมีสุขภาพที่แข็งแรงประสบพบเจอแต่กับสิ่งที่ดีงามแต่ไพ่หมายเลข59ขึ้นมาเนี่ยหลายคนนะจะมีความรู้สึกค่อนข้างจะโดดเดี่ยวนะคะเหมือนกับเราไม่ได้รับการเอาใจใส่ใส่ใจจากผู้คนรอบข้างเท่าที่มันควรจะเป็นนะคะในเดือนนี้พยายามอย่าคิดมากนะคะปล่อยวางเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามควบคุมในเรื่องของความคิดของเราให้ได้นะคะแม่มดน้อยมั่นใจว่าอุปสรรคหนักๆที่เกิดขึ้นประมาณในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายลงแล้วแหละ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารบางส่วนของแม่มดน้อยนะคะอาจจะมีคู่ครองที่อยู่ห่างไกลกันมักจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะคู่ครองอาจจะทำงานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะคะไพ่3ดาบไพ่เดอะมูนขึ้นมาในเดือนนี้นะคะให้ความสำคัญในเรื่องของการสื่อสารให้มากนะคะคำพูดที่พูดตรงมากจนเกินไปนะอาจจะกระทบกระทั่งสร้างความบาดหมางทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันก็ได้นะคะรวมถึงให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการมีปากเสียงแล้วก็ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยแต่ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยนะคะนิ่งพอใจเย็นพอแม่มดน้อยมั่นใจว่าเพื่อนๆสามารถนะคะก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้เดือนนี้ก็เหมือนแห่งเขาเรียกว่าอะไรละเดือนวัดใจนะคะผ่านนะคะบททดสอบของจักรวาลไปให้ได้นะคะไพ่เดอะมูนหลายๆคนมีความเครียดสะสมไพ่เดอะมูนจะสื่อถึงความรู้สึกนะคะหวาดระแวงความรู้สึกวิตกกังวลนะคะความรู้สึกสับสนไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะคะบางคนเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับคู่ครองของเรานะคะพยายามปกปิดความลับบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะคะเราไม่แน่ใจเลยนะคะคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกนะคะทั้งสองไพ่8ดาบเนี่ยนะคะบางคนคิดแล้วคิดอีกก็เหมือนกับพายเรืออยู่ในอ่าง อะไรก็ตามนะคะที่เราสงสัยไม่แน่ใจนะคะไม่ต้องกังวลหรอกนะคะเพราะจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเปิดนะคะความจริงให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันกระจ่างชัดขึ้นมาแต่ในทางกลับกันถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยนะคะมีความลับที่ปกปิดเอาไว้ระมัดระวังความลับของเราจะถูกเปิดเผยด้วย บางคนมีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละและสองไพ่8ดาบไพ่เดอะมูน3ดาบแล้วก็ไพ่หมายเลข59นะคะมีปัญหาความสัมพันธ์ที่พยายามประคับประคองให้สามารถไปต่อกันได้นะคะเนื่องจากมีบุตรด้วยกันนั่นเองนะคะแต่คำว่าชีวิตคู่นั้นดูเหมือนจะห่างเหินกันไปเยอะแล้วไพ่หมายเลข59นะคะบางคนอยู่กันเพราะว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเท่านั้นเองนะคะส่วนบางคนมีความรู้สึกตัวเราไม่ได้รับการเอาใจใส่ใส่ใจจากตัวคู่ครองเท่าที่เราควรจะได้รับนะคะเหมือนกับเราทุ่มเทให้กับเขามากทั้งความรักความจริงใจความเสียสละความไว้เนื้อเชื่อใจแต่สิ่งที่เขาตอบแทนให้เรากลับมานั้น มันน้อยมากเหลือเกินนะคะบางคนมีคนรักก็จริงมีคู่ครองก็จริงแต่เหมือนกับนะคะตัวเรายิ่งโดดเดี่ยวนะคะตัวเรายิ่งเหงาเดือนนี้ก็เหมือนนะคะเดือนแห่งบททดสอบของจักรวาลนะคะพยายามก้าวผ่านบททดสอบของจักรวาลไปให้ได้นะคะระมัดระวังแล้วก็ควบคุมความคิดของเราให้ดีๆไพ่ attraction ไพ่ stay optimistic about your love life ไพ่ทั้งสองใบนี้จะสื่อเกี่ยวข้องกันทางด้านของกฎของแรงดึงดูดตามกฎของแรงดึงดูดแล้วอะไรก็ตามที่เราส่งออกไปสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาที่ตัวเรานะคะถ้าตัวเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะเป็นคนที่คิดลบอยู่บ่อยๆตัวเราก็จะรายล้อมไปด้วยสถานการณ์ที่เป็นลบผู้คนที่คิดลบนะคะแต่ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยนะคะเป็นคนที่คิดบวกมองโลกในแง่ดีถึงแม้ว่านะคะสถานการณ์รอบข้างของเรามันจะแย่แต่ท้ายที่สุดแล้วแม่มดน้อยมั่นใจว่านะคะสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารด้วยการที่ตัวเราเป็นคนที่คิดบวกนี่แหละนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะพยายามนะคะ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ดีๆอาจจะมีเรื่องของการมีปากเสียงความไม่เข้าใจกันกับตัวคู่ครองนะคะจะต้องใจเย็นๆ และสองไพ่3ดาบรวมถึงให้ระมัดระวังความรุนแรงทางการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยนะคะไพ่ The Temperance เนี่ยเหมือนกับนะคะคู่รักบางคู่คิดกันไปคนละทางเข้าใจกันไปคนละอย่างนะคะเวลาอยู่ใกล้กันก็มักจะชอบถกเถียงกันโต้แย้งกันอยู่บ่อยๆนะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหาของบุคคลที่3ที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ด้วยแต่อิทธิพลของเจ้าไพ่ The Moon เนี่ยไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงในเรื่องของการวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะคิดมากจนเกินไปความเครียดสะสมนะคะ ถ้าเราควบคุมในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความคิดของตัวเราได้แม่มดน้อยมั่นใจว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะสามารถก้าวผ่านทุกๆอุปสรรคในชีวิตนะคะปัญหาของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารส่วนใหญ่อุปสรรคใหญ่ๆนั้นจะเกิดจากความคิดของเราซะเป็นส่วนใหญ่ The Moon ยังสื่อถึงในเรื่องของความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันด้วยนะคะระมัดระวัง นะคะปัญหาในเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะในตัวคู่ครองรวมถึงใครบางคนในครอบครัวด้วยนะคะอะไรก็ตามที่เราไปได้ยินได้ฟังเข้ามานะคะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงจนกว่าเราจะหาความจริงนะคะเรื่องนั้นให้ได้ก่อนให้ฟังหูไว้หูนะคะเดือนนี้นะคะต้องใจเย็นๆแล้วก็มีสตินะคะให้มากๆสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์หรือว่าเป็นชาวราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะหรือว่าพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความคิดของเราให้ดีๆไพ่เดอะมูนนะคะจะสื่อถึงความวิตกกังวลมากจนเกินไปความรู้สึกนะคะสับสนลังเลไม่แน่ใจในความสัมพันธ์บางคนมีความรู้สึกนะคะว่าในความสัมพันธ์นั้นมันเริ่มมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลเป็นความรู้สึกที่หวาดระแวงนะคะเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่เรารักเขาพยายามปกปิดนะคะความจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะเอาไว้ถ้าเพื่อนๆที่มีความรู้สึกเหมือนกับที่แม่มดน้อยบอกนะคะปล่อยวางความกังวลนะเพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเข้าข้างเรานะฟ้านะคะก็เข้าข้างเราจักรวาลก็เข้าข้างเรานะคะสิ่งที่เราสงสัยไม่แน่ใจนั้นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดแต่ในทางกลับกันถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารคนไหนนะคะมีความลับที่ปกปิดเอาไว้หรือว่าคบซ้อนอยู่จะต้องระมัดระวังนะคะความลับที่จะถูกเปิดเผยด้วยนะคะลักษณะของไพ่8ดาบนะคะลักษณะของไพ่หมายเลข59ขึ้นมาแต่บางคนค่อนข้างที่จะคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนมีความรู้สึกว่าตัวเราไม่ได้รับการเอาใจใส่ใส่ใจจากคนที่เรารักเท่าที่ควรจะเป็นนะคะเหมือนกับเราทุ่มเทกับเขามากมายเหลือเกินแต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมาให้กับเรานั้นนะคะมันน้อยมากเหลือเกินลักษณะของไพ่หมายเลข59นะคะจะสื่อถึงความรู้สึกเหงานะคะโดดเดี่ยวว้าเหว่บางคนมีคนรักก็จริงแต่เขานะคะไม่สามารถเข้ามาเติมเต็มนะคะส่วนที่ขาดหายของหัวใจเราได้เลยบางคนมีรักแต่ยิ่งทำให้หัวใจของเรากลับยิ่งเหงาขึ้นมาอีกนะคะลักษณะของไพ่ The Temperance นะคะคู่รักบางคู่เนี่ยยังคงมีในเรื่องของความแตกต่างที่ยังคงจะต้องอาศัยในเรื่องของเวลาปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะนะคะไม่ว่าจะในเรื่องทัศนคติความคิดเห็นไลฟ์สไตล์มุมมองชีวิตมุมมองความรักนะคะบางคนคิดกันไปคนละทางเข้าใจกันไปคนละอย่างเวลาอยู่ใกล้กันนะคะก็เหมือนกับคู่กัดนั่นแหละมักจะชอบถกเถียงกันประชดประชันกันนะคะด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอยู่ตลอดเวลาถ้าถามว่าความสัมพันธ์นั้นนะคะจะมีโอกาสไปต่อกันได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับคนทั้งคู่นั้นว่าจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้มากน้อยแค่ไหนเดือนนี้ก็เหมือนแห่งเดือนวัดใจนี่แหละนะคะความรักเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าจุดวัดใจแล้วนะคะไม่ใช่จุดที่ต่างฝ่ายต่างก็หยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีๆให้แก่กันแต่เป็นจุดที่ต่างฝ่ายต่างก็แสดงออกถึงความเป็นตัวตนของกันและกันออกมาแล้วนะคะอยู่ที่นะคะจะรับความแตกต่างของกันได้ มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะยอมรับความแตกต่างกันได้ด้วยความเข้าใจว่านะคะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะความรักมีโอกาสไปต่อกันได้อย่างแน่นอนนะคะแต่สิ่งที่แม่มดน้อยเห็นแม่มดน้อยมองว่านะคะความสัมพันธ์ของใครก็แล้วแต่นะคะที่ก่อเกิดจากนะคะ ความที่ไม่เข้าใจกันนะคะบนรากฐานแห่งความไม่เข้าใจบนรากฐานแห่งความไม่มั่นคงแล้วโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะระมัดระวังปัญหาของบุคคลที่3นะคะที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ด้วยนะคะแต่ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยใจเย็นพอนิ่งพอนะคะอุปสรรคนั้นจะอยู่ประมาณในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนแต่ประมาณในช่วงปลายปลายเดือนนั้นนะคะจะเริ่มคลี่คลายนะคะที่มีปัญหากันก็น่าจะมีโอกาสนะคะเคลียร์ใจกันแล้วก็มีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้นนะคะสิ่งที่นะคะจะต้องระมัดระวังให้มากก็คืออารมณ์ของเรานี่แหละนะคะคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิดไม่ได้ตรึกตรองเอาไว้ก่อนนะคะอาจจะกระทบกระทั่งบาดหมางใจกันก็ได้ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปนะคะจะต้องใช้ในเรื่องของความระมัดระวังทางการสื่อสารให้มากนะคะบางคนเริ่มมีความรู้สึกนะคะเริ่มมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยอิทธิพลของไพ่ The Moon เนี่ยนะคะก็ไม่น่าแปลกใจหรอกนะคะไพ่ The Moon เนี่ยจะสื่อถึงเรื่องของความเครียดสะสมนะคะความวิตกกังวล Stay optimistic about your love life นะคะจักรวาลนะคะอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะพยายามมองนะคะความรักในมุมมองที่ดีๆนะคะความหมายของจักรวาลที่อยากจะสื่อก็คือนะคะพยายามมองโลกในแง่ดีมากๆนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทอดทิ้งนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะเดือนนี้นะคะก้าวผ่านบททดสอบไปให้ได้อย่างหนึ่งอย่างใดนะคะไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่8ดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะจะต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันอะไรก็ตามที่เราไปได้ยินได้ฟังเข้ามาให้ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงจนกว่าเราจะหาเรื่องความจริงเรื่องนั้นให้ได้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าไพ่ The Moon ก็มีความหมายถึงในเรื่องของการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันด้วยนะคะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะดังนั้นนะคะใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆคุยกัน สำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่านะคะจะได้พบรักไหมจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่าในช่วงเดือนตุลาคมนะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารของแม่มดน้อยจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจนะคะต่อผู้คนรอบข้างโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนี่แหละนะคะไพ่ attraction ขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงนะคะตัวเรานั้นจะมีเสน่ห์มากๆจะมีคนนะคะที่เข้ามาสนอกสนใจเราก็จริงแต่ไพ่ใบนี้จะอิงเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของกฎของแรงดึงดูดกฎของแรงดึงดูดนั้นนะคะอะไรก็ตามที่เราส่งออกไปสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาที่ตัวเราเองนะคะถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารเห็นคุณค่าของตัวเราเองมากพอ รักตัวเราเองมากพอนะคะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเต็มไปด้วยพลังงานบวกแล้วนะคะตัวเราก็จะดึงดูดพลังงานที่ดีๆกลับมาสู่ตัวเรานะคะดึงดูดความรักที่ดีๆความสัมพันธ์ที่ดีๆ Stay optimistic about your love life ขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้นะคะจักรวาลอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะมองความรักในมุมมองที่ดีๆไพ่หมายเลข59นะคะไพ่ The Moon ไพ่3ดาบ8ดาบขึ้นมาเนี่ยแม่มดน้อยมองว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารบางส่วนของแม่มดน้อยเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่แย่ๆมาก่อนนะคะบางคนไปรักคนที่เขาไม่มีใจให้กับเรานะคะบางคนรักเขาข้างเดียวบางคนไปเจอในเรื่องของบุคคลที่3นะคะที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ไปเจอเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเข้าแล้วทำให้เรามีความรู้สึกนะคะว่าตัวเรามีมุมมองที่ไม่ดีในเรื่องของความรักบางคนเกิดมีความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจแล้วแหละว่ารักแท้คู่แท้เนื้อคู่ของเรานั้นจะมีตัวตนอยู่หรือเปล่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเริ่มต้นที่ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาก่อนเสมอนะคะถ้าเพื่อนๆยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่ารักแท้แล้วก็คู่แท้นั้นยังมีอยู่จริงนะคะถ้าเพื่อนๆมองความรักในมุมมองที่ดีๆอยู่นะคะความรักที่ดีๆย่อมเข้ามาสู่ชีวิตของเพื่อนๆอย่างแน่นอนในเดือนนี้จักรวาลเปิดรับพลังงานบวกนะคะ Calling your soulmate ลองอธิษฐานนะคะลองบอกกับจักรวาลดูซิว่าคนรักแบบไหนนะคะความสัมพันธ์แบบไหนที่ตัวเรานั้นอยากจะพานพบนะคะ Calling in your soulmate เพื่อนๆมีโอกาสนะคะที่จะได้พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่อธิษฐานของเรานะคะไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยไพ่ The Moon ขึ้นมาแต่หลายๆคนน่ะอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะแล้วยังมีความรู้สึกว่าหัวใจของเรายังไม่พร้อมนะคะตัวเรายังคงจะต้องการเวลานะคะเพื่อจัดการกับตัวเองก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องเร่งรีบในความสัมพันธ์หรอกนะคะจัดการตัวเองก่อนให้หัวใจของเราพร้อมเมื่อไหร่นะคะหัวใจของเรากลับมาเข้มแข็งเมื่อไหร่แล้วเมื่อนั้นเองนะจักรวาลก็จะเปิดโอกาสให้ใครบางคนนะคะเดินเข้ามาสู่ชีวิตของเราแต่ถ้าเราไปเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะมีรักเมื่อหัวใจเราไม่พร้อมเพียงแค่ว่าเรารู้สึกเหงาอยากจะดึงใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามาเยียวยาหัวใจของเราเราอาจจะไปดึงดูดความสัมพันธ์ที่มันไม่มีคุณภาพเข้ามาก็ได้ดังนั้นนะคะจงมีความรักเมื่อหัวใจเราพร้อมนะคะอย่ารีบมีความรักเพียงเพราะว่าหัวใจของเรานะคะรู้สึกเหงานะคะเราอาจจะมีความรู้สึกเหงามากกว่าเดิมก็ได้ ถ้าถามว่านะคะความสัมพันธ์ในช่วงนี้น่ะนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจไหมแม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอนะคะใครบางคนนะคะเข้ามาในชีวิตแต่ความสัมพันธ์นั้นนะคะก็เหมือนที่แม่มดน้อยบอกนั่นแหละไม่อยากจะให้เร่งรีบอะไรนะคะค่อยเป็นค่อยไปก่อนถ้ายังไม่พร้อมก็โฟกัสไปที่ตัวเองกับเรื่องของการงานก่อนก็ได้นะคะ หรือว่านะคะไพ่ The Temperance มีอีกความหมายหนึ่งหมายถึงให้ปรับสมดุล ปรับความคิดปรับอารมณ์ของเราให้คงที่ก่อน แล้วค่อยนะคะมีความรักก็ได้ ในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาสนอกสนใจเราเลยนะคะ ด้วยความที่มีเสน่ห์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารเนี่ยจะมีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาสนอกสนใจเรา คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันจันทร์ วันพฤหัสบดีนะคะ วันพุธนะคะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันนะคะศุกร์ก็ได้นะคะ ไพ่ลักษณะไพ่ The Hermit นะคะเป็นตัวแทนของคนที่มีช่วงวัยนะคะที่มากกว่าเรานะคะอย่างน้อยๆก็ 5 ปี 10 ปี 15 ปีขึ้นไปใครที่เป็นคนที่ชอบนะคะแฟนที่เป็นผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะคะก็ถือว่านะคะจะได้คนที่ถูกใจเราเลยแหละ คนคนนี้นะคะจะมีลักษณะของการเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะคะนอกจากนั้นเป็นตัวแทนของคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการนะคะโดยเฉพาะนะคะครูบาอาจารย์นะแพทย์พยาบาลนะคะเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของสายงานวิชาการก็ได้นะคะไพ่ King of Cup เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำนั่นก็คือผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะส่วนไพ่ Page of Pentacles เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินนั่นก็คือผู้ที่เกิดอยู่ในราศีนะคะราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนนี้หลายๆคนจะมีเกณฑ์นะคะที่ได้พบรักนะคะระหว่างการที่เราเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งเราอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจระหว่างทางก็ได้นะคะแต่ความรักน่ะยังคงจะต้องอาศัยในเรื่องของการนะคะทำความเข้าใจกันอีกเยอะคนที่เขาเข้ามาน่ะจะเป็นคนที่มีความแตกต่างนะคะทั้งในเรื่องของความคิดทัศนคติแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะลองคบกันคุยกันเป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนนะคะแล้วก็เวลาเนี่ยนะคะจะเป็นตัวนะคะบอกเราได้อย่างดีเลยแหละว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าแต่ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารไม่เร่งรีบนะคะรอให้ผ่านพ้นประมาณเดือนตุลาคมไปก่อนแม่มดน้อยมองว่าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีโอกาสนะคะที่มีคนที่ถูกใจนะคะเข้ามามากกว่านี้ก็ได้นะคะแม่มดน้อยนะคะขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนนะคะมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ